ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงองค์ภาวนานี้จะคุ้มครองโยมไม่ว่าโรคระบาดก็ตามมันจะเป็นภูมิคุ้มกัน ให้น้อมบุญกุศลที่เกิดจากทานศีลสมาธิภาวนาที่เราได้ปฏิบัติมาอุทิศไปให้เชื้อโรคให้เขามารับอนุโมทนาเอาส่วนบุญส่วนกุศลจากเราอย่าได้เบียดเบียนทำลายชีวิตมนุษย์มันจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันและให้พวกเราชาวพุทธไม่ตื่นตระหนกตกใจ จนกลายเป็นมงคลตื่นข่าวให้มีจิตตั้งมั่นยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ถ้าหากเรายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งจริงท่านเป็นของขลังศักดิ์สิทธิ์คุณของท่านจะคุ้มครองพวกเราทั้งหลายเอง ลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะเรื่องโรคระบาดที่มันระบาดแบบมากมายมันรู้สึกขยายเป็นวงกว้างมากมันจะแก้ไขได้ไหมคะ หลวงปู่ ก็ทำให้มันแคบลงสิเราอย่าไปที่มันเป็นชุมชนที่มันเป็นชุมนุมเราอยู่ในที่ของเราเข้าใจไหมอยู่ที่มันสงบเขาจะแพร่กระจายอะไรที่มันไม่สงบมันแพร่กระจายได้ไวเหมือนอารมณ์ของจิตถ้าโยมไม่สงบมันจะแพร่กระจายไปยังที่คนอื่นมันไปสร้างเวรสร้างพยาบาทแต่ถ้าจิตเราสงบแล้วเยือกเย็นแล้วอารมณ์เหล่านั้นจะแพร่กระจายได้ไหม ลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะแล้วอย่างบางคนเขาสมมุติอย่างเรานี่เราไม่ไปในที่ที่แออัดหรือว่าที่ที่มันคนเยอะแต่ถ้าอย่างแบบคนทำงานหรือว่าลูกต้องไปเรียนหนังสือต้องไปโรงเรียนมันต้องไปสัมผัสต้องไปในที่ที่เป็นแบบชุมชนอย่างเช่นตอนเดินทางรถเมล์หรือว่ารถไฟอย่างนี้มันต้องเจอเจอผู้คนเราจะช่วยเขายังไงคะที่ไม่ให้เขาติดต่อเพราะว่าอย่างถ้าเป็นต่างจังหวัดมันไม่มีปัญหาแต่ถ้าในกรุงเทพมันต้องเจออยู่แล้ว หลวงปู่ โยมต้องเข้าใจคำว่ากรรมอะไรจะเป็นกรรมไม่ว่าโยมจะไปอยู่กับคนที่เป็นเมื่อโยมไม่ส่งจิตออกไปภายนอกจิตโยมมีภาวนาแห่งจิตมีองค์บริกรรมจิตโยมก็ไม่ติดเชื้อเพราะในขณะจิตที่โยมภาวนาอยู่มันก็จะมีกระแสแห่งพระรัตนตรัยคุ้มครองก็คืออำนาจแห่งศีลเข้าใจไหม ฉันถึงได้บอกว่าองค์ภาวนานี้จะคุ้มครองภัยโยม ไม่ว่าโรคระบาด โรคสองบาท สามบาทก็ตาม มันจะเป็นภูมิคุ้มกัน เข้าใจไหม โยมก็สอนให้ลูกหลานภาวนาสิ มันยากไหม ลูกศิษย์ ไม่ยาก แต่เขาอาจจะยาก เขาอาจจะไม่ชอบพุทโธก็ได้ เขาอยากภาวนาอะไร ให้เขาภาวนาไป แต่คนเรามันก็กลัวตายเหมือนกันทั้งนั้น เข้าใจไหม เอาสิ่งที่กลัวนี่แหละ บอกเขา พุทธัง สรณัง คัจฉามิ จงจำเอาไว้ ถ้าเรามีองค์ภาวนาแล้ว จิตเราไม่ส่งออกไปภายนอก เชื้ออะไรก็ตาม มันก็เข้าเราได้ยาก ถ้าเข้า มันก็ออก เข้าใจไหม อ้าว ทำไมมันเข้าแล้ว มันถึงอยู่ไม่ได้ แล้วมันถึงออก ก็จิตเรานั้นไม่ได้ไปกักอารมณ์นั้นไว้ เรามีจิตที่ปล่อยวาง และมีองค์ภาวนาอยู่ เขาเรียกว่าเชื้ออะไรก็ตาม วิญญาณอะไรก็ตาม มันก็จะผ่านไป เข้าใจไหม แต่ถ้าอย่างที่โยมกังวล เราจะทำยังไงให้ลูกหลาน หรือบุคคลอันเป็นที่รักนั้น รอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ โยมต้องรู้อยู่อย่างหนึ่งว่า กรรมมันเป็นของของตน เข้าใจไหม ถ้าเขาไม่เชื่อแล้วก็ไม่มีอะไรจะบังคับเขาได้ นอกจากให้กรรมนั้นมันให้ผล คนที่เขาเชื่อและศรัทธาในพระรัตนตรัยนั้นจริงๆ ถึงบอกว่าผู้ที่มีบุญวาสนา มีบารมีนั่นเอง คนที่มีบุญวาสนาบารมี ย่อมมีเทพเทวดาเจ้ารักษา คำว่ารักษาหมายถึงว่า แม้จะเป็นโรคเป็นภัย ก็คือต้องมีหมอดีรักษา แล้วยาดีอะไรก็จะเจอ แต่คนที่มีกรรม แม้มีเงินมากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถรักษาได้ เพราะเรียกว่ายาไม่ถูกกับโรค รักษาไม่ถูกหมอ เข้าใจไหม ดังนั้นขอให้โยมจงมีองค์ภาวนา ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต้องไปในที่ที่มีชุมชนมากก็ดี ให้เรามีสติ มีองค์ภาวนาไว้ ดังนั้นเชื้อโรคทั้งหลาย เขาถึงบอกว่ามันไม่ค่อยชอบอากาศที่ถ่ายเท การที่เราภาวนาจิตอยู่ ลมหายใจเราเดินสะดวก อากาศถ่ายเทดี เชื้อโรคพวกนี้ไม่ชอบอยู่ แต่ไอ้พวกที่มีจิตอาฆาตพยาบาท จิตอิจฉาริษยา จิตที่มีความโลภ มีโกรธ มีหลงอยู่ แต่ไม่รู้อารมณ์ของตัวเองนี้แล มันจะดึงพวกเชื้อพวกนี้เข้ามาได้ง่าย เข้าใจไหมจ๊ะ ดังนั้นแล้วให้เราฝึกจิตออกจากบ้านมาก่อน เมื่อจิตสงบภาวนาจิตแล้ว ให้แผ่เมตตา อานิสงส์ของการแผ่เมตตานี้จะคุ้มครองเราได้ จิตที่ไม่ปรารถนาจะมุ่งร้ายใคร มันก็เรียกว่าจิตเมตตา ถ้าเรากลัวอะไรแม้เราไม่ตายด้วยโรคนี้เราก็ต้องตายด้วยโรคอื่นอย่าได้ไปกลัวกับโรคเลยเพราะตัวเราก็เต็มไปด้วยสารพัดโรคจะเพิ่มอีกสักโรคจะเป็นอะไรไป โยมเชื่อกรรมเถอะจ้ะถ้าโยมเชื่อกรรมแล้วโยมจะมีสติคือยอมรับความเป็นจริงกรรมอันใดที่เราไม่เคยทำมาถึงแม้เราจะเจอเราก็จะพ้นมันได้แต่ถ้าเราทำมาแม้โยมไม่อยากจะเจอก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ขอให้โยมมีองค์ภาวนาไว้โรคภัยที่มันมาตอนนี้มันก็จะเป็นเจ้ากรรมนายเวรอย่างหนึ่งมันมากับอากาศเข้าใจไหมจ๊ะ เจ้ากรรมนายเวรมันมาหลายรูปแบบคำว่าเจ้ากรรมนายเวรทำไมมันจึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรก็สิ่งที่เราไม่สามารถเหนือมันได้มันก็จึงเป็นเจ้ากรรมนายเวรเหนือเราอารมณ์ถ้าโยมอยู่เหนืออารมณ์เท่าทันอารมณ์ได้ถ้าโยมควบคุมได้โยมจะเห็นกรรมเมื่อเห็นกรรมแล้วก็จะไม่อยากเป็นเวรเป็นภัยกับใครเมื่อไม่อยากเป็นเวรเป็นภัยกับใครเจริญเมตตาอโหสิกรรมอยู่บ่อยๆเวรพยาบาทมันก็เบาบาง จนจิตเรานั้นไม่มีความอาฆาตพยาบาทมีแต่ความคิดดีปรารถนาดีกับคนอื่นอย่างนี้สิ่งนี้ต่างหากที่จะปกป้องเรา เมื่อเราอยู่เหนืออารมณ์เราก็อยู่เหนือกรรมคำว่าอยู่เหนือกรรมไม่ได้บอกว่าจะพ้นกรรมโยมต้องเห็นกรรมก่อนเมื่อเห็นกรรมแล้วจึงจะแก้ไขกรรมจึงจะแก้ไขพฤติกรรมของตัวเราเมื่อเราแก้ไขแล้วนั่นแลกรรมมันจึงจะเบาบางเมื่อกรรมมันเบาบางแล้วกรรมที่มันจะให้ผลในอดีตคำว่าเบาบางก็เรียกว่ามันจะผดุงกรรมไว้ได้ แต่คนที่มันเจอวิบากกรรมตอนนี้เขาเรียกว่ากรรมมันให้ผลดังนั้นโยมต้องรักษากายสังขารไว้ให้ดีให้รอดพ้นจากช่วงเวลานี้ไป โยมพ้นปีนี้ไปได้โยมก็หายใจคล่องขึ้นอีกหน่อยปีนี้หายใจฝืดเข้าใจไหมจ๊ะเพราะว่าอากาศไม่ค่อยดีอากาศเป็นพิษเข้าใจไหมจ๊ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเผยแผ่ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์ได้ข้อคิดไม่มากก็น้อยจากเรื่องนี้ขอขอบพระคุณค่ะ